โอเค ก็กล่าวสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม PUBG กันนะฮะ เราจะมาดูกันว่า 1.5 นี้ อัพอะไรไปบ้างนะครับผม ขั้นแรกเราจะไปดู RP กันก่อนเลยนะฮะ ก็คือของที่ได้รับนะฮะ ก็จะมีด่านใหม่เข้ามา ตามนี้เลยนะฮะ จะมีรถเทสลาเข้ามานะผม ครับผม แล้วก็กรอบชื่อเปลี่ยนไปนะฮะ อันดับเปลี่ยนไปแบบนี้เลย โอเคนะครับผม เราก็จะไปดูกันนะฮะว่าเปลี่ยนไปยังไงนะฮะ รถใหม่ โอเคนะครับผม จากที่ดูคร่าวๆนี่น่าจะเป็น ชุดใหม่ รถใหม่ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะเป็นแคปล่าเข้ามานะฮะ แคปล่าเข้ามา โอเค ชอบเลย นะครับผม อันนี้ก็คือ ซีซั่น 20 นะฮะ โอเคนะ ตามใหม่เลย แบบนี้นะฮะ เลเวลสูงสุดคือ 50 นะฮะ ไม่มีถึง 100 เมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ผมที่ได้รับนะฮะ จะมีบัตรส่วนลดนะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับผม อันนี้คือได้รับนะฮะ ก่อน โอเคเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เปิดก็คือได้รับเลย จะอัพหรือไม่ก็ตอนนี้เงินยังไม่มีนะฮะ ยังไม่เติมเข้าไปนะฮะ เรามาดูกันก่อนว่า ต้องเติมเท่าไหร่นะครับผม ก็มีอันนี้มีบัตรรับนะฮะ แล้วก็มี ส่วนสัปดาห์ก็มี4สัปดาห์สั้นลงนะฮะ เมื่อก่อนนี่คือ 18,000 ตอนนี้ก็คือมี4แล้วนะครับ ผมเริ่มหนึ่งใหม่นะฮะ โอเค เรามาดูกันนะฮะ อันนี้ก็ได้รับด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าอัพเนี่ย ต้องอัพเท่าไหร่เนาะ ก็คือมี 300 กว่าบาท สูงสุดคือ 960 UC ตามนี้นะครับผม ก็ถ้าอัพเนี่ย 900 กว่า UC เนี่ย คือมันได้รถด้วยนะครับ ได้รถมอเตอร์ไซค์ด้วยหนึ่งนะฮะ ถ้ากินรถมอเตอร์ไซค์ ผมว่าสวยนะ แล้วก็กรอบรูป <coughs> ไหนก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับผม อันนี้ก็คือได้เลเวลมา นะครับผมได้ไม่เยอะนะครับ แต่อันนี้ รู้สึกว่าจะเยอะกว่านะข้อเสนอ นะครับผม เราลงไปดูในคลังเราก่อนนะ ในคลังเรารู้สึกว่าจะมีบัตรแน่ ลองรี4อันนะครับผม แล้วก็ อันนี้อันหนึ่งนะฮะ โอเคเลย เดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่านะครับว่าทำยังไง โอเคนะฮะเราก็มาต่อกันเลยนะฮะล็อกกิ้งนี้ผมได้เติมไป พาร์ทใหญ่นะฮะ449 บาท โอเคเราก็จะมาดูกันเลยเติมพาร์ทไปแล้ว นะครับ เรามาดูตรงนี้ เนี่ย เติมแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะฮะ อันนี้ไว้ก่อนเนาะ ทำแล้วเนี่ย อันเนี้ยโอเค ปึ๊บ เพื่อนเพื่อนว่าไหนดีอะ สำคัญยังสำคัญอยู่ไหมจีอะ ผมเอานี่ก่อนแล้วกันเอาเป็น UC ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันต้อง ผมว่ามันต้องมีปืนแน่ๆอ่ะได้ชุดไปอ่ะเรายังไม่โทรนะผมยังไม่โทรใครนะฮะ อ่ะก็ได้ไป ได้ของนิดหน่อย นะผม อันนี้ยัง ไม่เล่นนะครับผม ได้ของนิดหน่อยจะได้ตามนี้ คิดว่านะแค่อีก15อันนี้นะครับผมที่ไขข้อข้องใจคือเราต้องกดรับด้วยนะฮะมันรับฟรีนะฮะถ้าใครที่เติมแบบไปแล้วนะฮะ ต้องเติมก่อนนะครับผมโอเคกดรับ มันถึงจะปลดให้นะแล้วก็2ใบ หน้าตาก็เปลี่ยนไปนะครับผมหน้าตา RP ก็เปลี่ยนไปนะฮะ บัตร RP ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง4อันเอง นะฮะ ก็ ภารกิจเล็กน้อยนะเดี๋ยวก็มาดูโอเคเนาะ นะครับผมมันก็ ไม่น่าจะมีอะไรเราลองมาดู skin ก่อนแล้วกัน นะผมก็ได้ชุด ชุดนี้ โอเคหมวกจะเป็นอย่างนี้ ซึ่ง ถามว่าเข้าไหม ไม่เข้าอ่ะ ชุดมันก็น่าจะแบบ ดูอีกอย่างแต่นี่มัน มีบัตรกันนะพี่2ใบนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้แล้วก็ปืนที่ได้มาจะเป็นปืน ตัวนี้ ล่ม แล้วเกณฑ์นี้ ซึ่งไม่ใช่กรอบแดงด้วยนะฮะก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ผมมาถึง15นะครับผมบักกิ้งนี้ใน นี้ผมมีอยู่อันนี้ลองเปิดดู ทั้ง4ใบเลย ก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้น อ๋อ4โอเค จะให้เล่นอย่างเดียวเลยไม่เล่นได้ไหมขี้เกียจเล่น โอเคก็ตามนี้ผมได้มาที่20นะครับผม ผมได้มาที่20แล้วกัน แล้วมันให้ อะไรอ่ะอันนี้อ่ะ ให้เรื่องนี่เหรอ แต่ชุดนี้สวยนะชุดนี้สวยนะพูดถึงนะชุดนี้สวยนะ ถ้าตามตรงอ่ะชุดนี้สวยเลยอ่ะ หรือว่า เช็ดไหล่ มีย่อเหรอ อันนี้นานดี งานดีผมเรียกอันนี้แล้วกัน ก็เรียกไม่ได้หรืออะไรอ่ะ มันไม่มีให้ผมเลือกอ่ะ แทนที่จะเลือกได้ไหมเล่า ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็มีแค่นี้ อันนี้เป็น UC เหรอ มีแค่300กว่าเอง นะครับ300กว่าไปได้ถึงเวลที่อะไรเนี่ย ถึงเวล24 320โอเคจัดไป รับ นะฮะถึงเวล24แค่นั้นเอง แล้วไอ้พวกปืนเปิดอยู่ไหน แล้วที่ของเพื่อนผมที่มันอยากได้อะมันอยู่ไหน อันนี้ก็คือถ้าเงิน G ได้ใน1เวลนะฮะเงิน G อ๋อมันสำคัญตรงนี้นี่เองเงิน G ก็คือต้องมาซื้อตรงนี้ด้วยเนาะ เข้าใจแล้วแล้วก็มี มอไซค์ให้เลือก2อันก็คือคล้ายๆกับ R R1M อันนี้ R1 คืออันนี้ <laughs> โอ้16กล่อง ถ้าได้16กล่องก็คือได้บัตรด้วยโอเคโอเคเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมลืมดูชุด ลูกสุดท้าย มีเท่าไหร่50ใช่ไหม50ใช่ไหม50ชุดนี้เอง แล้วกระโปรงกระเป๋าไม่มีเหรอ ซีซั่นนี้ไม่มีกระเป๋าอะมีแต่ อะไรแหละที่กระเป๋าแล้วก็ท่าเต้น กระเป๋าอยู่ไหน มีมอเตอร์ไซค์ได้รับไปแล้ว มอเตอร์ไซค์ก็กาการูปกากาท่าเต้น ง่อยๆหมวกล่ม บัตร หัว บัตร กระเป๋าไม่มี สวยงาม ถ้าใครอยากได้กระเป๋าก็ต้องไป ไหนอะไม่มีเหรอ ถามจริง เคยว่ะ กระเป๋าไม่มี สวยงาม รับทั้งหมด มารีโน่รถมอไซค์ปะ ซัดเลย ผมขอดูซีซั่นหน่อยดิว่า ซีซั่นเท่าไหร่ แพท ไอวีอุ้ยทดคอแพทไอวี ถ้าเอ็ดมาสเตอร์ก็ได้แค่ อันนี้ อ๋อเอ็ดมาสเตอร์เอ็ดไดมอนด์ โอเค รูปกลมๆที่เป็นกรอบรูปผมกลมๆนี้ทำยังไงก็ไปดูในคลิปผมได้นะครับผมโอเค ยังไงก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืม ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากจะมาเล่นกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ID นี้เลยนะโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบาย